เฮ้ย หกสิบ วิมันไม่พอจริง ๆ ขอเมาท์ต่อนิดหนึ่ง คือเอาจริง ๆ เนี่ยคิดว่าหลายคนอาจจะมีเรื่องของอาชีพ หรือความมั่นคงของอาชีพต่าง ๆ กัน รวมถึง Career Path หรือว่าบันไดของอาชีพอะ แต่ละคนก็คงมองไม่เหมือนกัน อาจจะมองงานที่มั่นคงเนาะ แต่ว่าส่วนตัวเกมอะเป็นคนที่อยากได้งานอิสระที่ทำที่ไหนก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็ได้ และยังสามารถที่จะทำซ้ำได้เรื่อย ๆ เพราะส่วนตัวมองว่า เราทำงานประเภทบริการอะ คือการรับจ้างออกแบบมาตลอด หรือว่า อ่า โอเค เริ่มต้นมาจริง ๆ เกมก็เคยทำงานประจำก่อนครับ สมัยตอนนู้นก็คือเป็น เอ่อ เป็น เอ อี เกี่ยวกับอิเวนต์ เออ ในสมัยนู้นเลยเนาะ แล้วก็ทำงานได้อยู่ประมาณปีกว่าก็แบบ เอ่อ ด้วยความที่เราจบมาทางออกแบบ เราก็เลย เฮ้ย โชคดีมีพี่ใจดีเขาแบบ เฮ้ย หาพรอเจกต์มาให้ เราก็เลยออกมาเป็น Freelance Graphic Designer ก็เป็น Freelance Graphic Designer มาเงินมันก็โอเคเลี้ยงตัวเองได้มาเรื่อย ๆ แล้วก็ เอ่อ ช่วงหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เงินมันเริ่มจะลด ๆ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  เราก็ด้วยความที่เราเป็นดีไซเนอร์ที่ เราไม่รู้เราเป็นดีไซเนอร์ประเภทไหนอะ คือสามารถคีย์ Excel ได้ สามารถเขียนระบบได้ สามารถคำนวณทุกอย่างได้ วางแผนธุรกิจได้ ณ ตอนนู้นเนาะ เออ ซึ่งมันก็ทำให้ skill ของเราไป มีคนถูกแนะนำไปต่อเรื่อย ๆ แล้วเราก็ได้ไปเป็น Consult ของพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ทำบริษัทเกี่ยวกับการออกแบบ เอ่อ บ้านเป็นคฤหาสน์แหละ เราก็เลยค่อนข้างจะชินกับการ เอ่อ การวางแผน การออกแบบหรือ Marketing เกี่ยวกับพวก Luxury อะไรอย่างเงี้ย ประมาณหนึ่ง เออ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดแบบ Luxury Brand อย่างแบบ Louis Vuitton อะไรก็อาจจะไม่ได้ถนัด แต่ว่าเราจะเข้าใจว่า service สำหรับคนที่ Exclusive อะ มันควรจะออกแบบประมาณไหน แต่โดยส่วนตัวก็รู้สึกมาตลอดว่า งานประเภทเนี้ยมันเป็นงานที่ เอ่อ พูดตรง ๆ ก็คือมันเหมือนเริ่มต้นใหม่เรื่อย ๆ ทุกพรอเจกต์อะ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากจะโต หรือว่าอยากจะก้าวหน้าได้ สุดท้ายมันคือการจ้างคนให้มากขึ้น ๆ แต่ที่เราเห็นจากการเป็น Consult เลย แล้วเราเริ่มรู้สึกเลยว่า เฮ้ย พรอดักต์ และการผลิตทั้งหมดมันอยู่ที่คน ถ้าเราสามารถ Recruit คนมาได้ กำลังการผลิตของงานประเภทนี้ก็จะสูงขึ้น ในขณะที่คนเองเขาก็อยากเติบโตบ้าง หรือว่า โอเค อาจจะไม่ถูกใจ คัลเชอร์ ขององค์กรบ้าง ก็เลยออกไปเติบโตกัน เราก็แบบ เฮ้ย เราต้องเทรนใหม่ขึ้นมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มเห็นภาพแล้ว เรา ส่วนตัวเราก็เลยแบบอยากหาอะไรที่มันเป็นระบบที่เราสามารถจะสร้างระบบขึ้นมา เกิดสมมุติว่าเรามีทีมวันหนึ่ง ให้คนในทีมถ้าเขาอยากออกไปเติบโตเขาออกไปได้ ในขณะที่คนใหม่เข้ามาก็จะมา jump in แล้วก็ทำระบบให้มันไม่สะดุดเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พยายามหามาตลอด แล้วก็ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ฝั่ง Graphic Designer หลายคนก็ถามนะ "ทำไมไม่ตั้งบริษัท จริง ๆ ก็มีช่วงหนึ่งที่ลูกค้าเยอะมาก ๆ จนทำไม่ทัน" อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบต้องให้เพื่อนไป อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยแบบ เออ ไม่ ไม่ไหว เพราะเราไม่ได้คิดอยากจะโตทางนี้ แล้วเราพยายามหา Digital Product หรืออาจจะหาอะไรตลอด แต่ก็ยังไม่ถูกใจจนกระทั่งเริ่มมาเป็น Content Creator เรารู้สึกว่าเราอะชอบเล่าเรื่อง แต่คลิปที่อัดคลิปแรกจริง ๆ ที่เปิดหน้ากล้องเป็นคลิปสั้นและช่องของตัวเองคนเดียวก็ไม่ได้เรื่อง อย่า อย่าไปไถดูเนาะ ปัจจุบันก็ยังพูดติด ๆ ขัด ๆ แล้วเนี่ย พูดวนไปวนมาอีกแล้ว ไม่ได้เตรียมสกริปต์ อย่างงี้แหละ ฝึก 30 วัน เพราะจะฝึกสิ่งนี้เพื่อพูดสดได้ดีขึ้น <chuckles> ไม่รู้นะว่าวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สามสิบ มันจะเป็นยังไง แต่ก็อันนี้วันที่ หนึ่ง ก็ออกมาคลิป สอง แล้วอะ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันเมาท์ไม่จบจริง ๆ เอ่อ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็ยัง ยัง ด้วยความที่ Freelance กราฟิกก็ยังได้เป็นเงินก้อนครับ พอมันได้เป็นเงินก้อนมันก็กลายเป็นว่าเราอะอยากจะ อยากจะรวย <chuckles> ทุกคนก็อยากจะรวยไหม เออ มัน มันอยากจะรวย ทีเนี้ย เอ่อ มันก็เลยหลุดออกจากอาชีพตรงนี้ไม่ได้สักที เพราะเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีกับดักของรายได้ แบบ อุ๊ย ไปเริ่มตรงนี้มันก็เริ่มได้เงินน้อย ตรงนี้ก็เริ่มได้เงินน้อย กว่ามันจะได้ กว่ามันจะโต อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ จนกระทั่งแบบ เฮ้ย เราก็ลองเปิดช่อง จริง ๆ เราก็ทำ มีประสบการณ์เป็น Content Creator มาหลายยุคเนาะ ตั้งแต่ทำบล็อกเอง ยูทูบโง่ ๆ จนกระทั่งแบบปัจจุบันก็คือ เอ่อ เคยทำเว็บ เคยทำเพจบอร์ดเกมด้วย แต่ว่าสุดท้ายอันนั้นคือทำกับคนอื่น แล้วสุดท้ายเขาแยกย้ายกัน ก็เลย อะ แยกย้ายด้วยก็ได้ แล้วมาเปิดเพจภาษาจีน เพราะว่าอยากจะทวน เนื่องจาก เอ่อ ตอนนั้นคลาสไปต่อไม่ได้ ก็เลย เฮ้ย เอามา เอามาทวนภาษาจีนดู อะ แล้วก็จับพลัดจับผลูมาพยายามหารายได้ แล้วก็ตอนนี้ก็มาลอง Affiliate แล้วว่ามัน มันดันเวิร์ก อะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ พยายามต่อ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยก็คือด้วยรายได้ที่ ตั้งแต่เดือนมกรามันเหมือนมีอะไรมาเคาะ คืออาจจะด้วยสภาพเศรษฐกิจ งานประเภทรับจ้างประเภทนี้มันค่อย ๆ น้อยลง คือเรารู้ตัวว่าเราเองก็เรตค่อนข้างสูง อ่า การจ้างงานมันก็อาจจะน้อยลง หรือลูกค้าเองก็อาจจะประหยัดบัดเจตลง ในขณะที่โชคดีจับพลัดจับผลูว่าเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้ว คือรู้สึกว่าต้องทำ Affiliate จริงจังแล้ว มันขึ้นมาพอดีให้เรามีฟลุกสักคลิปหนึ่งที่มัน mass เลย ให้เราเห็นภาพว่า เฮ้ย มันก็พอจะเลี้ยงชีพได้นะ ถ้าเราเอาเป็นรายได้ที่ สอง ที่ สาม เพราะจากสปอนพูดตรง ๆ นะครับ มันไม่แน่ไม่นอนมาก ๆ เลย เออ แล้วก็กลายเป็นว่าเดือน หนึ่ง เหมือนแบบเปลี่ยนอาชีพสวิตช์เลย คือเคาะปั๊บ รายได้กราฟิก ตึ้ง รายได้ Affiliate ตึ้ง คือแล้วมาแบบเอาตัวรอดพอดีอะ คือก็เลยแบบ โอเค ก็ได้ <chuckles> แบบนี้ก็ได้ เออ มันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเหมือนเปลี่ยนอาชีพมาเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ยังไงมาลองแชร์กันได้ว่า เฮ้ย ทุก ๆ ห้า ปี ทุก ๆ สิบ ปี แต่ละคน ยังทำอาชีพเดิมอยู่ไหม หรือว่าทำอาชีพเดิมแล้วตำแหน่งเพิ่มขึ้นแทน หรือว่ามีธุรกิจของตัวเอง หรือว่า อ่า ไม่รู้หารายได้กันยังไงอะ อะ เอาเป็นว่ามาเมาท์ต่อ ยาวมาก <chuckles> แต่ลงไว้แหละ เออ ช่างมัน โอเค ไปแล้ว บาย